สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจน้ำรุงรักนะคะวันนี้ที่ฉันมีของอร่อยอร่อยมานำเสนอทุกคน นี่คือคุณเพชรขนมเปี๊ยะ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 ว้าวเขาบอกว่า เป็นไส้ขาวเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเว้ยเขาบอกว่าไส้ทะลักทะลวงทะล้นจอไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูกันว่าทะลวงจอจริง ๆ หรือเปล่า นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะนี่กรีดมาแล้วนะนิดนึงแฝบเข้าไปโอ้เออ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  อุ้ยแม่ ยั่วยั่วบดบดจริงๆเวอร์เวอร์ว่าว่า อุ้ยไข่กี่ลูกกี่ฟองเนี่ยมึงใส่มาทั้งโหลเลยหรือเปล่าทำไมไข่มันเยอะขนาดนี้แม่นี่คือไส้หมูแดงหมูแดงไข่อะไรขนาดนี้หรอแม่จ๋าแม่จ๋าอู้ตายแล้ว โอ้ยไข่เยอะมากแม่เขาบอกว่าอร่อยมากอร่อยจริงๆกินไปเลยชิมไปเลยตรงไข่ ยั่วมากเลยอะตอนเนี้ยอืม อร่อยมาก มีความเป็นหมูแดง มีความเป็นไข่ อร่อยจริงๆอุ้ยยังไม่หมดนะ ยังมีไส้นี้อีกอีกไส้หนึ่งที่ฉันนำเสนอเธอ นี่ หมูย่างคุโรบุตะโอ้ยหมูย่างคุโรบุตะ แม่คือดี หมูเขาจะนิ่มๆหวานหวาน ไม่หวานมาก แต่มีความกลมกล่อมมีความหอมอืม อืมอืม อืม อร่อยจริงๆ